คุณผู้ชมครับช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะครับจะมีงานใหญ่นะครับเกิดขึ้นก็คืองานใบตองคลองเมืองนะครับที่
ไม่ใช่ใบเตยอ่ะ
เฮ้ยใบเตยมันแน่นอก ใบตองน่ะคลองเมือง
มันใบเตยก็ครองเมืองนะครับคุณ
ใบเตยล่ะ
ใบเตยอาสยามอ่ะ
ใบเตยมันอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ครองเมืองอ่ะนั่นน่ะ
เขาเต้นยังไงนะ
ฮะ
โอ้ยนี่
<laughs>
เหมือน ใบเตยแน่นอกก็แน่นอกไปแต่นี่ใบตองแต่ว่าการที่เขาใช้อารมณ์
อ่า อ่า อ่า
mood tone ต่างๆของใบตองมาจัดงานที่ซีคอนเข้าไปแล้วก็เจอขนมนมเนยข้าวเปิ๊บข้าวเหนียวทุกอย่างที่มันเคยอยู่กับใบตองมาเนี่ยด้วยทุกอย่าง
เทียนอบด้วยป่ะ โอ้โหน่าสนใจ
ผมรู้สึกเลยว่าการที่มันทั้งฟอร์ห้างเนี่ย
อืม
นะครับเป็นใบตองหมดเลยเนี่ยพูดตรงๆนะเราไม่ได้เชยกันนะแต่ว่าเมื่อกลับไปหากำพืชตัวเองแล้วเนี่ยใบตองเป็นอะไรที่มันแทนคุณค่าคลาสสิก
โอ้ยดีมาก
อย่าลืมนะปกเป็นไทยแลนด์ที่ดังๆก็ใบตอง
แต่ประหลาดนะคือสองห้างเนี่ยเขาแข่งกันนะครับระหว่างภาคพาราไดซ์ นะครับกับซีคอนสแควร์
กับซีคอน แต่มันจับคนละตลาดนี่อันนึงมันพรีเมียม
รู้ป่าวว่าเมื่อเมษาเนี่ยเป็นเขาเรียกอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะกลายเป็นเรื่องอะไรนะอีเวนต์เกี่ยวกับเรื่องพระธาตุ ซึ่งเขาก็เลยมีเรื่องของการที่มีพระพุทธมีพระธาตุมีน้ำมนต์จากทั่วโลกมานะและกลายเป็นเรื่องของโอท็อปไปเลยหมดเลยแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าคนเราเริ่มหันมานิยมเนี่ยนะ
เอ๊ะหรือ
อีเวนท์ที่เกี่ยวกับไทยๆละ
tradition ไทยนี่มันจะแบบเหมือนมันกลับมาโดยทางแต่ละทางเนอะเดี๋ยวเป็นไสยศาสตร์หรือความเชื่อเดี๋ยวเป็นใบตองหรือเป็นอะไรแบบ สิ่งนี้
ผมว่าเป็นเรื่องดีนะว่าอัตลักษณ์ไทยกำลังจะเริ่มกลับมาอีกทีหนึ่งอ่ะ
มันสะท้อนได้ไหมว่าคนยุคใหม่กำลังรู้สึกปั่นป่วนหรือว่าเกิดอาการ
ก็เบื่อ
shock culture culture shock อ่ะ
เบื่อกับไลฟ์สไตล์ เบื่อกับไลฟ์สไตล์อยากได้อย่างแล้วกลับมาหาของเดิมดีกว่าไหม
ความวุ่นวายต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็มันเขาเรียกอะไรนะมันมีจริตของมันอ่ะคือตอนนี้เริ่มกลับมาที่จริตแล้วอย่างยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะไอสิ่งที่ ผมรู้สึก miss มากเนี่ยนะคือหมูสะเต๊ะ
อ้าวก็อาจารย์ก็กินอยู่เรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
หมูสะเต๊ะวันนี้มันปิ้งด้วยเตาแก๊สนะมันไม่ใช่ปิ้งด้วยเตาถ่านแล้วมันก็ได้มีความรู้สึกของความเป็นถ่านอยู่อ่ะกลิ่นมันไม่เหมือนกับเดิมเลย
อ๋อ อันนี้ผมว่าอาจารย์พูดดีแถวที่ทำงานผมเขามีร้านขายเตาถ่านคนไปกินเต็มเลยคนยินดีที่จะรอบ้างแต่เป็นเตาถ่าน
แล้วไอ้กลิ่นนี้เนี่ยไอ้ความเป็นธรรมชาติของกลิ่นสัมผัสไทยๆเนี่ยมันก็เริ่มกลับมา
หมูสะเต๊ะที่มัน หมูสะเต๊ะเตาถ่านกับเตาแก๊สมันต่างกันยังไงในความรู้สึก
โอ้โหความรู้สึกเหมือนกับพิซซ่า
กับ
คุณไปกินพิซซ่าร้านอิตาเลียนจริงๆเนี่ยต้องเป็นฟืน
ใช่ถูกต้อง
นะในขณะที่ถ้าเกิดเป็นพิซซ่าอย่างพิซซ่ามันเตาไฟฟ้า
เหมือนเราไปกินส้มตำที่อีสานกับกินส้มตำตามในเมืองใหญ่ไม่เหมือนกัน
ปูต่างกันเนาะ
แต่ผมว่าเราสองคนอาจจะหุ้นเงินกันแล้วก็ซีคอนจัดงานใบตองครองเมืองเห็นด้วยเอาใจช่วยใหญ่คนไปแต่ว่าเราสองคนจะไปจัดงานแข่งเขาจัดใบตอง
ผมจัดใบเตย
เราใจใบเตยเราจัดใบเตย
ผมจัดใบเตย
ให้รู้สึกว่าใบตองกับใบเตยเนี่ย
ใบเตยใครจะมันจะรุ่งกว่ากันใครมันจะตึ้งกันกว่ากัน
แต่ใบเตยที่ว่านี่เป็นคนใช่ป่ะเป็นคนใช่ไหม
อะ เป็นของก็ได้เป็นคนก็ได้แต่ว่าคนนำของ
เป็นคนก็ได้นะ แล้วเป็นนมได้ป่ะแล้วเป็นนมได้ไหม
นะ นมสดจากหนองโพ <laughs>
<laughs>